สวัสดีครับทุกคนนะกลับมาพบกับ Dark Souls สาม ใน part ที่ สิบเก้า กันแล้วนะครับผมนี่แล้วเราก็เปิดทางลัดไปที่เรียบร้อยแล้วไงหาตั้งนานกลไกอยู่ตรงไหนนี่ครับอยู่ตรงนี้ฮะนี่ อันเบลเลอร์เลยเห็นไหมไปดีกว่า let's go รอบนี้แหละ ผมก็ได้แบบว่าทำการ warm ซ้อมกับมันแบบตึงๆชิวๆนะครับโอ้โหเรียกได้ว่า เกือบฆ่ามันได้แล้วเออแต่เราเบรกก่อนอันนี้ไม่ได้โมอันนี้ของจริงมาโหมดจริงจัง โหมดจริงจังเลย นี่ตอนซ้อมผมทำอย่างนี้เลยครับเดินใส่อย่างเดียว รัวๆไอ้เคี้ยเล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 ย รัวๆไป อีหยอ เอ้ยตีฟรีเอ้ยอ้าวว้าวว้าวจั่วลมแล้วกู อยู่ไหน อยู่ตรงนี้นี่เอง อ้าแล้วมันจะไม่ค่อยใช้เวทเท่าไหร่ Ember ไป Ember ไป รัวๆไป นี่อ้าว เอาไปเซ่เอาไปเซ่ดื่ม นี่เป็นไงความชิลนี้ ท่านได้มาจากไหนเป็นเรื่องแล้วมั้ง ฝนธนูอีกเหี้ย โอ้ยเอาอีกแล้ว โอ้ย เฮ้ยอ่ะอ่าอ่า อ่า อ่า ตีเข้าไป ดื่ม ดื่มก่อนดื่มก่อนดื่มก่อน โอเคตีฟรีแจม ตรงไหนคะตรงไหนคะ เฮ้ยอ่ะ มาได้แหละอ่าหลักการเดียวกับบอสตัวใหญ่อะแหละ อยู่ประชิดไว้อยู่ประชิดไว้ โว้ย ไอจะมีปล่อยอุกกาบาตมาอีกอุกกาบาตน้อยๆ เออ ใช่เลยแบบนี้ เออ มามึงเยอะแล้วมึงเยอะแล้วเฮ้ยอ๋อไฟไฟไฟ แทง แทงเข้าไปเอ้ยเฮีย ลีลาเยอะนะมึงเนี่ยดิ้นจริงๆตัวนี้ ดื่ม เลือดเต็มหลอดโอเค ย่า หลบได้จ้า เอาไป เอ้ย เรียบร้อย เป็นไง เข้าไปชิดมันก็ทำอะไรกูไม่ได้แล้วหลอยแต่เวทอีเวน แต่ที่สิ่งสิ่งที่ต้องระวังคือร่างร่างสองไฟมันอะมันจะปาดรัวๆเลย เป็นวงกว้างเอออันกินเดอร์วัน ทำไมมีอะไร ไฟกำลังจะดับมอดแล้ว กำลังรออีกหนึ่ง last lord นะครับหลอดคนสุดท้าย ส่งกูไปไหนวะเนี่ย
Prince Lothric is in your hands.
Prince เจ้าชายลอทิก อะไรเนี่ยอยู่ในมือของเจ้า เอาว่าลอทริกว่ะ
Please save his soul.
ได้โปรด ช่วยวิญญาณของเขาด้วย ส่งข้าไปไหนไม่ทราบ อยู่ดีก็มาแบบช่วยด้วยช่วยเขาด้วยสภาพ เอ้ยห้องนี้ให้เราเปิดเอาไว้แล้วบันไดไม่ลงมา อืม แล้วป้าก็ตายห่าไปแล้ว
Prince Lothric
เจ้าชาย ลอทิกอยู่ในมือของเจ้า
is in your hands. Please save his soul.
และโปรดกอบกู้วิญญาณเขาด้วย
Tell him what he must be, a law.
บอกเขาว่า ใครจะต้องเป็นอะไร เป็นหลอดโอโซห้าหมื่นแล้วนะ เอื้อ cutscene บันไดก็ยังคงไม่ลงมา อืมปกตูปิด โอ้ my god หรือว่าเรากำลังจะเจอสิ่งไม่คาดฝันอันนี้น้ำลายหรือน้ำตาครับมาเป็นกรดเชียร์ เรียบร้อยบอส บอสสองต่อ จะว่าไปแหวนกูอยู่เปล่าวะ แหวนที่แบบว่า ตายแล้วไม่เสียโซ น่าจะมีแหละเออเราเก็บไว้เยอะอยู่ เป็นเรื่องแล้วมึงคราวนี้กูใส่แหวนรอเลยโซห้าหมื่นเลยนะมึงไม่ใช่เล่นๆน่ะ ถ้ากูตายนี่กูร้องเลยเนี่ย โอ้ my god อืมแม่งกูใส่แหวนรอเลย นี่ไงเหลืออีกวงหนึ่งพอดี แต่ผมก็จะสู้แล้วกันนะครับ ถ้ากูชนะนี่กูกูก็ไม่ใช่คนแล้วแหละ เลือดสามขวดเนี่ย อ๋อ บอที่ก้อยเฮียยังไงกูว่าแล้วกูส่าหลบ เรียบร้อยตาย เออ เดี๋ยวนะกูว่ากิ้งหลบแล้วนะมึงยังจะจับโดนนี่เหรอไอ้เคี้ยป่ายก็ จับแบบเป็นวงกว้าง ยังโดนกูอีกเหรอครับครับพี่ เอออีแดนเซอร์ เวน อ่าโซเราเรียบร้อย โอ้เย่เดี๋ยวค่อยไปหามาแล้วกันโอ้โหปะความฮาคือกูตีไม่เข้าเลยเมื่อกี้ ไปกลับบ้านเอ้ยเดี๋ยวไปจุ่มโซตรงนั้นก็ได้เรายังไม่ได้เปิดเลยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวดูที เผื่อเสียเวลาเดินฟรี อ้าวนี่ไงได้ละ เดี๋ยวไปดูก่อนดิ คือบอสสองต่อนะครับ มันต้องมีคนทำได้ในโลกใบนี้ แต่ไม่ใช่ผมแน่นอน ขอดูก่อน เออโซให้เราทำหล่นไว้ ดูก่อน แปดพันโอ้ย ลืมมาแล้วเนี่ยว่ามีตั้งตั้งแปดพันเดี๋ยวนะ ตรงนี้ไปไหนต่อ อยากดู มี What the hell was that มีลิฟต์ แล้วด้านนี้แหละคะด้านนี้ไปไหนเอ่ย ลิฟต์เหมือนกัน โอ้ว้าวบรรจบทางเดียวกันหรือเปล่า โซห้าหมื่นนะครับ ห้าหมื่นเก้า ชั้นสองนะ ชั้นสอง อันนี้ชั้นบน ชั้นบนก็ก็ไปได้ เอ๊ะไอ้ชั้นเมื่อกี้ก็อันนี้หรือเปล่า ถูกต้องแล้วครับ มีอะไรให้เก็บไหมห้องนี้ มันเหมือนบัลลังก์ห้องบัลลังก์ของพระราชานะไอ้ห้องนี้ดูดิ มีชั้นสองนะมีแบบ เออแบบว่าพระราชาของแท้เลยไอ้ห้องเนี้ย ถ้าใครดูอนิเมะต่างโลกนะครับ ก็จะรู้เลยชั้นเนี้ย ห้องอย่างเงี้ยใช่เลย บัลลังก์พระราชา เนี่ยมีผ้าผ้าม่านห้อยด้วย ไม่มีของกันเลยโอ้ my god อ่ะไม่เป็นไร ขอเดินดูต่อแล้วกัน ก่อนที่จะกลับบ้านนะครับ ขอแบบขอขอซ่าอีกสักนิดหนึ่ง เผื่อมีเอ้ามีจริงๆ นี่อะไรวะ แหวน แหวนของเจ้าชายพระอาทิตย์ นะครับ Princess เฮ้ย Princess มันเจ้าหญิงนี่หว่า เจ้าหญิงแห่งพระอาทิตย์ เออ เอาหมดแล้วครับทุกคน โอ้โห นี่ นี่มันเก้าอี้นี่หว่า ที่พวกขุนนางชอบนั่งเนี่ย โอ้โห ตัวใหญ่อย่างวะ น่าจะเป็นของรอทริกแน่ๆหมดนะครับ ไปกลับบ้านดีกว่า วาร์ปกลับก็ได้วะ วาร์ปไปที่ bonfire ชาย bonfire bonfire ล่าสุดอันนี้ กลับไปเลย เออ ยังไม่ได้กดดูเลยว่ามันคือแหวนอะไร แหวนแล้ววะ ขอดูขอดู เพิ่มเลือด เพิ่มเลือด เพิ่มเลือดทำไม เห็นจะมีอะไร มันมันบอกว่ามันเพิ่ม เอาเพิ่มการฮิปเพิ่มทุย restore เอช พี restore ในจังหวะไหน ค่อยๆรีเลยหรือว่ายังไง น่าจะค่อยๆรีมั้งดูทรง เออว่ะ ก็คงจะเป็นอย่างนั้นนะครับ restore แน่นอน ไป ไหนดูอาวุธของไอ้เจ้า รอทิก
Aha.
นี่เหรอ Dark ไม่ไม่ใช่เปล่าวะ Dark Moon โยม the Giant ฟาลอนไม่ใช่ Wolf Knight อันนี้ดาบใครนะ ลืมละ หมุน อาวุธพี่แกเหรอน่าจะเป็นเวทแหละดูทรงแล้วเนี่ย ผมเดาว่าน่าจะเป็นธนูอาวุธมันอะ เพราะว่า นี่ไง Soul of Aldrich เออว่ะ
Now, now.
เพราะมันใช้ธนูนี่ว่านี่หรือเปล่าบัลลังก์มึงอะ นี่ไงใช่ด้วย ปาดเขาให้เหยียหัวเบลเลอร์เลย ใช่ไหมอันนี้ Aldrich ใช่ไหมอ่านชื่อข้างหลังดู อ่า ทีนี้ก็เหลืออยู่ตัวเดียวแล้วแหละ บัลลังก์ฝั่ง ฝั่งบนนะครับเออครบแล้วเนี่ยอันนี้ Aldrich แล้วก็อันนี้ชื่อแล้วลูกลืม นะครับโยมในใจแอนนะบัลลังก์ใหญ่สุดแล้วก็อันนั้น Abyss Watcher บีบโซไปเลย เท่าไหร่อันนี้ เมื่อกี้ค่าสดๆห้าหมื่นหมื่นห้าโอ้อย่างดี คนละครึ่งครับอ่าโครงการนี้ หนึ่งหมื่นโอ้ my god นี่เท่าไหร่ครับ แปดพันโอ้ อันนี้คงจะห้าร้อยอ่ะกูเดาเลย อือสี่ร้อย
Welcome us. Very well then take.
ของดี อัพอะไรดีครับหนึ่งสองสามสามขั้นเลยนะ เอาเป็น strength กับ Dex แล้วก็เอาเลือดแล้วกันมา เลือดมาก
Farewell, Ashen. May the flame.
ตัวคุณแม่งบานยังกระใส่กระดาษ
Ah.
ป้า อันนี้คืออะไรเนี่ย Special Effect Vicinity เหรียญในการ boost การค้นหาไอเทม บางอย่างที่เอามากูแทบจะไม่ได้ใช้เลยเว้ย
Ashen One, be sure to bring.
ทีนี้ก็ ผมไปฟาร์ม Titanite ทวิงกิ้ง Titanite มาได้มาอันเดียวเอง ก็ map นี้แหละขึ้นมาขึ้นขึ้นไปข้างบนนะเออ ไปบักข้างบนมา ประตูแบบไม่ต้องเปิด ก็มีอยู่อันเดียวเนี่ย ขาดเออก็บอกว่าได้มาอันเดียว ทีนี้ไปไหนต่อดีอ่ะ อืมไอห้องเมื่อกี้ก็ต้องปราบบอส Dancer ใช่ไหม แล้วก็ แล้วก็อะไรอีกวะ ผมนึกไม่ออกว่าว่าผมจะไปไหนดี ตรงนี้ก็เคลียร์หมดแล้วทีนี้ก็ต้องปราบแดนเซอร์แหละเออผมว่านะ ไม่รู้ว่าจะไปไหนต่อแล้วอันนี้ก็อันนี้ก็ตันหมดแล้วนะเออเว้ย อันนี้ก็ไม่ไม่น่ามีอะไรต่อแหละไอห้องไอห้องบอสเนี่ย อันนี้ของ Abyss Watcher ก็ไม่มีอะไรนะครับดูจนแบบโอ้โหเกลื่อนหมดละ เหลือแค่ตรง นั่งอะ นั่งรออะ อันนี้เออ อ่าต้องปราบแดนเซอร์นะครับเดี๋ยวเรา warp ไปตรง บอสเออห้องนี้ มันเหมือนมัน เหมือนผมนึกอะไรออกว่าตรงไหนที่เรายังไปได้อีกเหลือห้องแดนเซอร์ตัวหนึ่งที่ต้องปีนขึ้นไปแล้วก็นั่ง นั่งนะครับนั่ง <laughs> นั่งรอนั่งตรงพรมพรมพิเศษ เป็นพรมพิเศษที่ไม่ไม่มีใครมารับกู เอาแดนเซอร์ก่อนแล้วกัน บางทีนึกไม่ออกเลยว่ามันไปได้หลายทางนะใครไปจำได้วะไอ้เหี้ยมันโคตรเยอะเลย มา อย่ายิงนะเว้ยไม่เจอกันนานเป็นไงบ้าง หน้าตากวนตีนขึ้นเยอะเราอ่ะ มารอแม่งเลย กูนึกทางไม่ออกแล้วเดี๋ยวกูไปค้ำหาก็อืออีกเหี้ยตีไล่ตีไล่ตูดมา เอ้าโหยตบ เออ เย้ย ดื่มเพื่อความสดชื่น เอ้ยอ๋อมันแทงมันแทง อ้า เฮ้ยจับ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 อย่าอย่าไอ้เหี้ยถ้าจับมันโคตรแรงอ้าวโห อ้า <laughs> เฉีย ตีไม่เข้าเลยคือดาบผมต้องตีบวดมากกว่านี้แต่ว่า ไอ้ห่า ไอ้ทวิงกิ้งก็ขยันหนีเหลือเกิน พี่พ่อย เว้ยเลย ปวดหัวเลยกู ต้องผ่านมาให้ได้ก่อนนะน่าจะขึ้นชั้นบนอยากรู้ว่ามันมีอะไรอ้าวโหไอ้เหี้ย เฮ้ยไม่ค่อยแรงเท่าไหร่เนี่ยอยากให้บอสตีเราแรงอ้าวโห กูอยากให้บอสตีมันอยากให้มึงตีเนี่ยให้ damage บอสแค่นี้พอ โกงไหมดูโกงไหม ถ้าบอสตีแค่นี้กดเลยแล้วกันมา หยอ ตีเดียวพอทีเดียวพอค่อยๆค่อยๆหลอยเอ้ยหลบได้กูเตี้ยพอดี เย้ยโอ้โห อ้า โอ้โหอย่าฟาดอย่างดุ อย่าโอ้ยฟาดแรงมากเอ้ย ตีเข้าไป อย่า อย่า มึงพักบ้างไอ้สัตว์จะตีอะอ้อ เออ ที่มันตีรัวๆเลยจะแค่ โอ้โหถ้าโอคามิอะพวกมึงไม่เหลือละ จับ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 อืมเกือบไปแล้วแต่ถ้าจับมันก็ดีนะเพราะว่ามันมีจังหวะ delay อยู่ เออเออ เฮ้ยอ๋อไอ้เหี้ยมันกวาดเลยอะ ถ้ากวาดมหาบรรลัย เอาแล้วมึง ดาบเล่มที่สอง โอ้ วิ่งเลยกูวิ่งเลย โอเค ครึ่งหลอดแล้วแต่ครึ่งหลอดแล้ว สองทีพอสองทีพออย่าเยอะ เย้ โอ้ยพลังมัน อืม ตอนนี้ก็ตึงอยู่จริงๆอะมันปาดเร็วมาก หมุนอีกแล้ว โอเคหมดแล้ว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 มันมึนมันมึนอยู่ตี หมุนอยู่ก็ต้องตี สองทีพอ เอ้ย เซอร์ได้พริบตา โอ้โหมีไฟด้วยอ้า เยี่ย บันไลไส้บันไลไส้ เย้ อย่าเลียมอย่าเลียม อืม หมดโป๊แล้วครับโปโปหมุนอะ โอ้ยเวทมาละ ปาบเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมีระเบิดปะเนี่ย แทงสองร้อยสี่ เอ้ย เฮ้ยอ่ะ อย่าหลบก่อนเลยกูไม่ตีกูเสี่ยงสองทีพอสองทีพออย่าหิวอย่าอ้า ไม่ได้หิวอ้า ไอสัตว์เอ้ย นิดเดียวนิดเดียวเฮ้ยได้ได้ได้ตอนนี้ได้ตอนนี้ปานกลางเราไม่กล้าบอกว่ามันกากเราต้องบอกว่าปานกลาง <laughs> ไอสัตว์นิดเดียวอู้ อันนี้มันคืออะไรวะเนี่ยแหวนเหี้ยอะไรวะเนี่ยอ่ากดผิด มันคือแหวนอะไรวะ มัน มันบอกแค่นี้ มันทำอะไรได้วะ เนี่ย boost การเอ๊ะ boost พลังโจมตีเมื่อ attack เหมือนตีตีนานๆว่าอันเนี้ยไม่รู้ว่ะ เออใส่อะไรมันก็ไม่ดีขึ้นหรอกกูเนี่ย <laughs> กากเหมือนเดิมเรานะครับ ไปไปต่อ อะไรหายากกูไม่ง้อขี้เกียจสำรวจเยอะเหลือเกินอ้ายเหี้ยนี่ก็แทงแม่นเหลือเกิน สัตว์ ไม่อยากจะไม่อ้อ ไม่อยากจะแวะเท่าไหร่อันนี้ เอมเบอร์เลย เติมก็ปอ สองทีพอนะจ๊ะเอ้ยเอ้ยมันกำลังนิ่งอยู่ สามทีฟรีๆหลบ โอ้โห หนักหน่วงเหลือเกินจาน โอ้โหไอ้เหี้ยมันตก หยอ ขอดูขอดู ปาดหนึ่งที เย้ย เอ้ายังโดนอีกเหรอ โหพี่ อ๋อ โอ้ อะไรมึงเนี่ยเฮ้ยขอคืนกูขอคืน กูงอนกูขอคืนเอ๊ะ อืมตีเข้าไป อะไรของมันเนี่ยเดี๋ยวตีมั้งเดี๋ยวไม่ตีมั้ง เย้ย หลบ หลบก่อนเลยกู เฮ้ยมาแล้วอืมระเบิดไฟ เออเอาแล้วดาบเวทมาแล้ว โอ้โหเป็นเรื่องแล้วมั้งครับเนี่ย เฮ้ยติดติดติดอีเหี้ย ไอตอนเล่นมาก่อนนะไอท่าเนี้ยผมแบบว่าต้องกดกิ้งสู้กับมันนะ ตอนนั้นเรา stamina เราเยอะกว่านี้ ในใน save ตัวนู้นอันนี้คือ stamina เราน้อยเราเน้นเลือด เหี้ยนี่ขนาดกูเล่นเลือดแล้วไป สองทีพอสองทีพอ เนี่ย อ่า เอ้ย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 ดื่มก่อนดื่มก่อนดื่มก่อนเลือดเต็มหลอดไว้ก่อนครับอย่าลืม เออ เออไปไหนดีไปไหนดีกูกิ้งไปไหนดี เออ โอ้โหไอ้เหี้ยมันหมุนอีก มีควงมีควง โอ้โหไอ้เหี้ย อ่า ไม่ตัวกระตุกเลยเว้ย ดื่ม คอมันแห้ง ภาคเยอะแล้วคอมันแห้งเฮ้ยอะไรอะไรอะไร อะไรอะไรมองไม่เห็นฉากบังฉากบัง อ้าวเหี้ย มีอาการ มีอาการหัวร้อนขึ้นมา ดื่มหมดแล้วครับ หมดแล้วครับพี่น้อง เออ นั่นไงไอ้เหี้ยมีแถมไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยท่านี้หลอกกูเหี้ย เรามีอันนี้อยู่นี่ว่ะใช้เลย ใช้ให้หมด โปรโมชั่น โอ้ยโอ้ย แล้วมึงเสือกมาใช้ตอนที่กูไม่ว่างไม่ว่างตีอันนี้ ขอร้องละ อืม เออไอ้เชี่ยมองไม่เห็นไอ้สัตว์ไอ้เชี่ยดาบบัง โอ้โหจะหาจังหวะตีโคตรยากเลยเฮีย เออมันปาด น่า เฮ้ยอ้า ไอสัตว์เอ้ยกูเข้าพวกปาดสวน เอี้ยจังไรคนเอ้ยได้อยู่ได้อยู่เกือบตาย เกือบตายเกือบตายไปถึงมันนะมันด้วยมันด้วย รอดไปนะมึง สัตว์ โอ้ยหมดละโคโคต้าเราขวดเมื่อกี้หมดละจ้า ไอ้พวกห่านี่ก็ตีแม่นนะเกิน โอ้โหนั่นไงกูว่าแล้วทางขาดคำมึงเป็นเฮียเล็กนะ เฮียมึงอยู่เฉยๆเป็นไงวะเนี่ย ยิงยิงไล่ตูดกูไม่ อืม โอ้ย อย่าอย่าอย่าเสือกอย่าเสือก มา อือ มอนแต่รอบไอ้เหี้ยมันบุกไม่เหมือนกัน โอ้ยจั่วลมอีกอะไรวะเนี่ยอืมหัวก็ยังดีอะ อ่า เฮ้ย โอ้โหขวดเลือดกูเสียเลย เหี้ยแม่งเสียฟรีขวดหนึ่งไอสัตว์ กูดื่มปุ๊บไอสัตว์ตีเลย มึงส่งตรงจากเซอร์คิโลเหรอวะ เออซ้ำมาซ้ำมา ไม่ซ้ำคุยแล้วเนี่ยหรือว่ามีดาบเดียววะ เออน่าจะมีดาบดาบเดียวมันเลยไม่มันเลยไม่หมุนกัน อืมเพราะวันนี้มันเน้นมันเน้นฟาด โมเดลนี้เขาเน้นฟาด มาแล้วดาบคู่มาแล้ว โอ้ยมามาถึงปั่นเลย เอ้ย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  หมดแล้ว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 มึนมึนมันมึนมันมึนมึนก็ตี ต้องบูทแล้วต้องบูทแล้ว โอ้ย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  อ้าวหมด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 แล้วหมดแล้วสองทีพอสองทีพออย่าลืม เอ้ยอ้าวยังโดนอีกเหรอเนี่ย ว้าวอ้า แม่เย็ดเอ้ยขวดเลือดกูเหลือตั้งเยอะ โอ้ยเหี้ยจังหวะเหี้ยมาก เออว่ะเหี้ยแม่งหัน step ข้างไม่ค่อยได้โอเคงั้นเอางี้ผมพออ่าน move moveset ได้แล้ว ถนัดเล่นเล่นแบบว่าตีไปแล้วรู้ไปถ้ามองไกลๆนี่จำจำจำไม่ได้ แต่ครับถ้าถ้ามันมีดาบเดียวแล้วมันกระโดดเสียบเราเนี่ยคือ มันจะไม่สามารถปั่นปั่นต่อได้มันจะ delay สักแป๊บหนึ่งก็ตีได้ประมาณสามทีอะถ้าเอา safe safe นะ ถ้าเอาเผื่อก็สี่อืมโอ้ยังโดนอีกวะเนี่ย อ๋อไอพวกเคี้ยนี่แม่งไม่มีทางให้มันดีๆหน่อยเหรอวะเนี่ย เวนแม่งเหลืออยู่อันเดียวด้วย สดๆแล้วกันไหม มาถึงปาดกูเลยเหี้ย เวนไอ้เวน โอ้ยโอเค จวดลมอีกแล้ว อืม โอ้โห ลบอืมนั่นแหละถูกต้องถูกต้องแล้วครับ จากเดียวก็ตึงนะจริงๆเอ้ยเอ้ยเอ้ย stamina หมดพอดีเยอะโคตรเสียวเลยเมื่อกี้ ชาร์จเลยแล้วกันนะ ไฟ เดี๋ยวก็ได้หยิบดาบอะโถถ้าหยิบดาบแม่งไม่มีอะไรแค่หยิบไปเฉย จับอืม โอ้ย อือหือไอ้ที่ยังปาดโดนนี่เหรอเนี่ย ชาร์จเลยแล้วกัน นี่ไงกระตุกแล้ว เอาละปั่นไสโค้งแน่นอน ผมว่าละ ชิบหายแล้วไปไหนดี โอ้ยกูรอดได้ไงกูรอดได้ไง หลวงพ่อเลยครับเนี่ยเอ้ยเฮียอ่ะ โอ้โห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  หิวก่อนเลยหิวก่อนเลยอย่า อย่าโอเคนี่แหละถูกต้อง เนี่ยสามทีรัวๆ เอ๊ะ อย่าพึ่ง โอ้ยตัวนี้สู้สู้มันดีเว้ยมันเฮียอะไรสัตว์มันก็บ้าและเครียดแล้วตอนนี้กู โอ้โหปาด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  อย่าฉากบังฉากบังฉากบัง ปั่นอีกแล้ว นี่แหละถูกต้องจังหวะนี้แหละเอาไปหนึ่งทีหนึ่งทีพอหนึ่งทีพอ อ่ะแถมแถมอ้ายแถมไม่ได้ เงี้ย เสียวไส้ครับพี่น้อง เฮ้ย โอ้ โอ้ โอ้ย เยี่ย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  อือหือพลังเวท โอเคนี่แหละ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 ไปหนึ่งที สองทีได้ว่ะ เย้ หมดแล้วหมดแล้ว สองทีทีละสองทีที่อ้าทีละสองอ้อโอ้โหเยี่ยตวัดแรงจังวะ เวเน่นิดเดียว โอ้ย ไอ้เหี้ยมันตวัดโคตรแรงเลยไอ้ทีแรกอะไม่ไม่เท่าไหร่ตัวละครเรายืนไหว แต่พอแม่งตวัดทีหนึ่งไอ้เหี้ยน็อกเลยกู สัตว์ โอ้ยตัวนี้เอาเรื่องเว้ย แม่งกูใช้ Ember ยังคุ้มเลย โควต้าเรา เหลือเพิ่มมันก็มีค่าพอๆกันว่าเออ แต่กูลองเปลี่ยนทางหน่อยดิเผื่อมันจะดีขึ้นเผื่อมันจะมีอะไรดีขึ้นไม่ดีละ อ๋อได้อยู่ไอ้ย no damage ดี ไม่อยากเสียเลือดให้ไอ้อะไรแบบนี้ มา Ember กูไม่กดด้วยเอา ย่า เอ้า holy shit what the fuck what that ตบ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  รอบนี้ไม่ดี โอ้โหอันนี้ท่าใหม่ อันนี้ของใหม่จริงๆของใหม่ของแท้ อืมร้อยเจ็ดสิบสี่แล้วนะ โอ้ย ร้อยห้าสิบห้าต่างกันยี่สิบหน่วย อือ ตีหนักร้อยเก้าสิบหกโอ้ยดูไม่ทัน ไม่ได้มองด้วยเมื่อกี้ อืม เอาซี่ เอารัวๆนะรัวๆนะ แต่มึงก็อย่ารัวใส่กูขอร้องดาบมาละ ย่า โอ้ยสามีดาหมดไอ้เหี้ยอ้า มันหยิบโคตรเร็วเลย โอ้โหจังหวะ ไอ้เหี้ยแม่งหยิบดาบเดียวจังวะ โอ้โหแม่ง กูนึกว่าจะปล่อยเวทไอ้สัตว์แม่งหยิบดาบใส่กู โอ้โหบางจังหวะดีก็ดีดีบางจังหวะเหี้ยก็เหี้ยเหี้ยเลยเออ เวรตะไลเอ้ย เฮ้ยกี่เทคแล้ววะเนี่ย อ้า เอ้ยเอ้ย หลบรัวๆหลบรัวๆ เฮ้ยอย่าได้แคร์เจียว มันดูเชิงอะ อย่าเอาจับอีกโอ้โหคุยเหอะ อ้า เปิดมาจับเลยเหรอ โอเคทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่ part หน้าสำหรับวันนี้ขอไปฝึกตนก่อนนะครับสวัสดีครับ